เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีแฟนๆจากเรื่องโบรูโตะและนารูโตะทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสอง 98 Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราจะมาจัดอันดับสัตว์หางที่ทรงพลังที่สุดในเนื้อเรื่องของนารูโตะซึ่งก็มีคนขอมานะครับซึ่งน้องคนนี้เนี่ยขอมาได้สักพักหนึ่งแล้วแต่ผมก็ยังไม่ได้ทำให้เลยวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาทำให้นะครับผมแล้วก็ผมเนี่ยจะต้องขออธิบายไว้ก่อนเลยนะครับว่าการจัดอันดับในครั้งนี้เนี่ยผมยึดอยู่อย่างเดียวคือการแสดงพลังนะครับผมก็ถ้าไม่ยึดอย่างนี้เนี่ยก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าตัวไหนเนี่ยแข็งแกร่งกว่ากันเพราะว่าเขาก็เปิดเผยมาแล้วว่ายิ่งหางเยอะยิ่งมีพลังแข็งแกร่งเยอะนะครับแล้วก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหาคลิปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วถ้ากดกันแล้วเราก็ไปดูในเนื้อหากันได้เลยนะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยก็จะต้องขอบอกก่อนนะครับว่าพวกสัตว์หางเนี่ยเป็นกลุ่มก้อนจักระที่เซียนหกวิถีนั้นแยกออกมาจากสิบหางนะครับผมแล้วก็มาแบ่งเป็นจำนวนหางยิ่งหางเยอะยิ่งมีความสามารถและพลังจักระที่เยอะนะครับผมแล้วก็ถ้าเอามารวมกันเนี่ยก็จะได้สัตว์ประหลาดสิบหางที่เราได้ดูในสงครามโลกนินจาครั้งที่สี่นะครับเอาละครับงั้นเราก็มาเริ่มที่ลำดับที่สิบเลยดีกว่าลำดับที่สิบสำหรับผมนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยให้เป็นสองหางนะครับหรือว่าชื่ออย่างเป็นทางการของเขาเนี่ยก็ชื่อว่ามาทาทาบินั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีชื่อที่เรียกกันเล่นๆอีกว่าแมวผีนะครับผมผู้ที่ครอบครองพลังของมาทาทาบินะครับนั่นก็คือยูกิโตะนั่นเองนะครับมาจากคุโมะงาคุเระนะครับผมแล้วมาทาทาบิหรือว่าสองหางนะครับมีธาตุที่ควบคุมได้เนี่ยก็คือธาตุไฟนะครับแล้วรูปแบบในการโจมตีก็คือล่องหนนั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็นสัตว์หางอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบรูปแบบของมันมากเลยนั่นก็คือลายไฟนะครับรูปร่างของมันเนี่ยจะเป็นลายไฟแล้วก็มีลายสีดำตัดด้วยนะก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับแล้วก็ยังเป็นแมวอีกหนึ่งตัวที่อิทาจิแล้วก็ซาสึเกะไม่สามารถปั๊มรอยตีนมันได้นั่นเองนะครับผมงั้นเราก็ไปต่อที่ลำดับที่เก้ากันเลยดีกว่าลำดับที่เก้านะครับก็จะยกให้เป็นของสามหางนั่นเองนะครับหรือชื่ออย่างเป็นทางการของเขาเนี่ยก็ชื่อว่าอีโซบุนั่นเองนะครับพลังในการควบคุมเนี่ยก็คือน้ำแล้วผู้ที่เป็นร่างสถิตเนี่ยก็คือยากุระนะครับผมหรือว่ามิซึคาเงะรุ่นสี่นั่นเองนะครับผมสำหรับอีโซบุนะหรือว่าสามหางเนี่ยก็ถือว่าควบคุมน้ำในการโจมตีคู่ต่อสู้ได้นะครับแล้วรูปร่างของอิโซบุนะครับผมก็จะเป็นคล้ายๆเต่านะครับแล้วก็มีหางออกมาสามหางรูปร่างเหมือนเอเลี่ยนอะไรประมาณนั้นเลยนะครับสำหรับอิโซบุหรือว่า สามหางเนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับเพราะว่าฝีมือเนี่ยก็ไม่ได้โชว์อะไรออกมามากงั้นเราก็ไปต่อที่ลำดับที่แปดกันเลยดีกว่านะครับลำดับที่แปดเนี่ยก็จะเป็นของเจ็ดหางหรือว่าโจเมนั่นเองนะครับร่างสถิตเนี่ยก็จะเป็นฟูนะครับผมแล้วพลังธรรมชาติเนี่ยก็จะควบคุมสายฟ้าน้ำแล้วก็พายุนะครับรูปแบบก็จะเป็นเหมือนแมลงปอนะครับที่มีหางเจ็ดหางซึ่งนั่นก็เป็นปีกนั่นเองนะครับผมแล้วรูปร่างทางตัวเนี่ยก็จะเป็นเหมือนใส่เกราะเหล็กอยู่นะครับก็ค่อนข้างที่จะเท่นะแต่ก็ชอบตอนเด็กของโจเมมากกว่านะครับเป็นเหมือนหนอนนะครับผมพลังก็ไม่ได้โชว์อะไรออกมาให้เราดูเยอะแยะนะครับผมแต่เท่าที่ผมได้ไปศึกษาแล้วก็หาข้อมูลมานะครับสามารถสร้างพิษนะครับผมแล้วก็ควบคุมลมฟ้าอากาศนะครับก็ไปต่อที่ลำดับที่เจ็ดเลยดีกว่าลำดับที่เจ็ดเนี่ยขอยกให้เป็นหนึ่งหางนะครับหรือว่าชูคาคุนั่นเองนะครับผู้ที่ครอบครองหรือว่าเป็นร่างสถิตเนี่ยนั่นก็คือกาละนะครับพลังธรรมชาติก็จะมีลมดินแม่เหล็กนะครับผมแล้วรูปแบบในการโจมตีนะครับก็จะใช้ทั้งลมแล้วก็ทรายนะครับปนๆกันไปนะครับผมก็ถือว่าเป็นสัตว์หางตัวแรกที่ปรากฏตัวออกมาอย่างเป็นทางการแล้วก็เล่นงานนารูโตะด้วยนะครับผมแล้วสำหรับชูคาคุหรือว่าหนึ่งหางเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยที่จะถูกกับคุรามะเก้าหางสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าชอบโดนคุรามะดูถูกว่ามีแค่หางเดียวเนี่ยมันอ่อนแอฉันไม่อยากยุ่งด้วยอะไรประมาณนี้นะครับก็ไปต่อที่ลำดับที่หกนะครับผมสำหรับลำดับที่หกนะครับก็จะยกให้เป็นของสี่หางนะครับหรือว่าชื่ออย่างเป็นทางการของเขาเนี่ยนั่นก็คือซุนโกคูนั่นเองนะครับร่างสถิตก็จะเป็นโลชินะครับผมพลังในการควบคุมเนี่ยก็จะเป็นดินนะครับผมแล้วก็ไฟลาวานะครับรูปแบบในการโจมตีของสี่หางนะครับก็จะเป็นในรูปแบบของลาวานั่นเองนะครับโจมตีด้วยลาวานะครับผมสำหรับสี่หางนะครับก็ถือว่าเป็นสัตว์หางที่ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวและก็เฮี้ยวตั้งแต่ตอนแรกที่ปรากฏตัวเลยนะครับเพราะว่าพอเจอกับนารูโตะปุ๊บก็บรรยายสรรพคุณของตัวเองเลยนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นถึงราชาวานอนซุนโกคูอะไรประมาณนี้นะครับรูปแบบก็เท่อยู่นะครับผมเหมือนมีมงกุฎเหมือนพวกไอ้ต้าเจียอะไรซุนหงอคงอะไรประมาณนี้ครับผมก็ถือว่าเป็นอีกสัตว์หางที่มีความเฟี้ยวแล้วก็มีความเป็นวัยรุ่นอยู่ในตัวนะครับแล้วก็ยังเป็นสัตว์หางตัวที่สองนะครับที่ยอมรับนารูโตะนะครับยอมรับก่อนเก้าหางอีกนะครับเพราะว่ามือชนกันก่อนเก้าหางอีกนะครับผมก็งั้นไปต่อที่ลำดับที่ห้ากันเลยดีกว่าลำดับที่ห้าขอยกให้เป็นของหกหางนะครับหรือว่า ไซเคนนั่นเองนะครับผู้ที่ได้เป็นร่างสถิตนั่นก็คืออุทาคาตะนะครับผมแล้วพลังในธรรมชาติเนี่ยก็จะควบคุมน้ำได้นะครับแล้วรูปแบบในการโจมตีนะครับผมก็จะเป็นในรูปแบบของดูดกลืนจักระได้นะครับแล้วก็ปล่อยควันหลอมละลายหรือจะเรียกควันพิษก็ได้นะครับผมก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยแล้วกันว่าจะเรียกแบบไหนนะครับแล้วสำหรับหกหางหรือว่าไซเคนนะครับก็ถือว่าเป็นสัตว์หางอีกหนึ่งตัวที่มีรูปแบบที่ค่อนข้างที่จะน่าเกลียดนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นเหมือนหอยทากนะครับก็จะยกตัวอย่างได้จากเป็นเหมือนคาซึยุแล้วกันแต่มีหางนะครับนึกหน้าคาซึยุเอาไว้สัตว์อัญเชิญของซึนาเดะนะครับผมแต่มันมีเมือกด้วยถ้ามันไม่มีเมือกเนี่ยก็ดูน่ารักนะครับแต่นี่มันมีเมือกด้วยมันก็เลยดูน่าขยะแขยงไปสักนิดนึงนะครับสำหรับหกหางงั้นเราก็ไปต่อที่ลำดับที่สี่กันเลยดีกว่าลำดับที่สี่เนี่ยขอยกให้เป็นของห้าหางนะครับหรือว่าโคคุโอนั่นเองนะครับผมผู้ที่ครอบครองหรือว่าเป็นร่างสถิตนั่นก็คือฮานนะครับผมแล้วพลังในธรรมชาติเนี่ยก็คือน้ำแล้วก็ไฟนะครับรูปแบบในการโจมตีเนี่ยก็น่าจะมีภาพลวงตาแล้วก็พุ่งชนเฉยๆนะครับเท่าที่ได้ไปศึกษามาถ้าผิดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วที่มันได้มาอยู่ในลำดับที่สี่นะครับก็เพราะว่ามันสามารถใช้เขาของมันเนี่ยแล้วก็ท่าพุ่งชนธรรมดาเนี่ยทำให้แปดหางของเราเนี่ยบาดเจ็บได้เลยนะครับก็จะไปหาดูได้จากตอนสงครามโลกนินจาครั้งที่สี่ที่มันโดนห้าหางชนจนมีบาดแผลเลยทีเดียวแล้วก็ดูเหมือนว่าห้าหางนะครับหรือว่าโคคุโอเนี่ยจะใช้พลังในการหลอมละลายได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมสำหรับตัวของห้าหางก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับงั้นเราก็ไปต่อที่ลำดับที่สามเลยดีกว่าลำดับที่สามเนี่ยก็เป็นของแปดหางนั่นเองนะครับผมหรือว่ากิวคินะครับผมผู้ที่ได้เป็นร่างสถิตนั่นก็คือตะลุงคิลเลอร์บีนะครับผมแล้วก็ลูกพี่ลูกน้องของไลคังเงะรุ่นที่สี่นะครับผมซึ่งผมก็ลืมชื่อมันไปแล้วถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกในใต้คอมเมนต์นี้ด้วยนะครับไอหัวเขียวๆครึ่งหนึ่งนั่นแหละครับผมสำหรับแปดหางนะครับก็ถือว่าเป็นสัตว์หางที่น่าจะมีความคิดเป็นผู้ใหญ่แล้วก็คุยง่ายมากที่สุดแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวของแปดหางเนี่ยก็ยังควบคุมพลังของธรรมชาตินั่นก็คือหยินและหยางนะครับผมแล้วรูปแบบในการโจมตีเนี่ยก็จะใช้เป็นพละกำลังนะครับแล้วก็เป็นด้านหมึกนะครับหมึกสีดำเหมือนพวกปลาหมึกอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าใช้พลังของทั้งสองสัตว์เนี่ยได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวแล้วก็ยังเป็นสัตว์หางตัวเดียวนะครับที่คอยคุยกับเก้าหางให้ยอมรับตัวของนารูโตะนะครับผมก็ถือว่าเป็นสัตว์หางที่ดีอีกหนึ่งตัวเลยทีเดียวนะครับงั้นเราก็ไปต่อที่ลำดับที่สองนะครับลำดับที่สองเนี่ยก็จะเป็นเก้าหางนะครับหรือว่าชื่อเป็นทางการก็คือคุรมะ ผู้ที่เป็นร่างสถิตนะครับก็จะเป็นอุซุมากิมิโตะนะครับเมียของโฮคาเงะรุ่นที่หนึ่งแล้วก็คุชินะนะครับเมียของโฮคาเงะรุ่นที่สี่นะครับผมแล้วก็อุซุมากินารุโตะที่เป็นโฮคาเงะรุ่นที่เจ็ดในปัจจุบันนี้นะครับผมสำหรับคุรามะนะครับธาตุที่เขาควบคุมอยู่นั้นก็คือธาตุไฟและธาตุลมนะครับแล้วก็รูปแบบในการโจมตีนะครับก็จะไม่มีรูปแบบตายตัวสามารถโจมตีแบบไหนก็ได้เพราะว่ามันแข็งแกร่งมากขนาดมีแค่ครึ่งเดียวในตัวนารูโตะนี่ก็ยังสามารถต้านทานพลังของสัตว์หางตัวอื่นได้แบบสบายๆนะครับจะดูได้จากตอนที่สงครามโลกนินจาครั้งที่สี่นะครับที่เก้าหางเนี่ยสามารถต้านพลังของสองหางสามหางแล้วก็ห้าหางหกหางเจ็ดหางรวมกันนะครับที่ปล่อยบอลสัตว์หางมาเก้าหางคนเดียวนี่ก็ยังไหวนะครับแล้วตัวของแปดหางก็ยังยอมรับอีกว่าเก้าหางเนี่ยแข็งแกร่งจริงๆขนาดมีแค่ครึ่งเดียวนะครับผมก็ถือว่าเป็นสัตว์หางที่มีความแข็งแกร่งมากแล้วก็มีความเกลียดมนุษย์มากเช่นเดียวกันนะครับกว่าจะยอมรับนารูโตะได้นี่ก็พิสูจน์ตัวเองนานเหลือเกินนะครับผมสำหรับเก้าหางก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผมแล้วลำดับที่หนึ่งนั่นก็คือสิบหางนั่นเองนะครับผู้ที่ครอบครองนั่นก็คือคางูยะนะครับแล้วก็เซียนหกวิถีนะครับผมแล้วก็โอบิโตะแล้วก็มาดาระนะครับผู้ที่ได้เป็นร่างสถิตของสิบหางแล้วพลังธรรมชาติที่สิบหางครอบครองนั่นก็คือดินน้ำลมไฟแล้วก็ไม้นะครับแล้วก็รวมไปถึงหยินหยางด้วยก็ครอบครองแม่งทั้งหมดเลยนะครับสำหรับธาตุทุกอย่างที่มีในโลกนะครับผมแล้วสิบหางเนี่ยรูปแบบในการโจมตีนี่ก็ถือว่าไม่มีรูปแบบตายตัวนะครับสามารถโจมตีแบบไหนก็ได้เพราะมันแข็งแกร่งจริงๆขนาดแปดหางพุ่งลงมาแล้วกะจะปล่อยบอลสัตว์หางใส่ลูกตามันเนี่ยมันดีดทีเดียวนี่กระเด็นเลยนะครับผมก็ถือว่าแข็งแกร่งมากสำหรับตัวของสิบหางนะครับก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับนารูโตะหรือโบรูโตะเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับผมแล้วถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน part หน้าขอบคุณครับ